สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายเองนะคะ ไลฟ์ในคืนนี้เป็นเรื่องราวสบายๆย่อยง่ายนะคะ เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างคำว่าสนุกของทาโนชิและโอโมชิโรยกันค่ะ ถ้าใครที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นโดยการใช้ตำราเรียนมินนาโนะนิฮงโกะนะคะ ที่เล่มหนึ่งบทที่แปด เราจะได้เรียนไวยากรณ์เรื่องการใช้คำคุณศัพท์ค่ะ ก็จะมีอยู่สองแบบ คำคุณศัพท์อิกับคำคุณศัพท์นะ ทีนี้มันจะมีคำคุณศัพท์อิอยู่สองคำที่คำแปลคล้ายกันมากเลยค่ะ ก็คือคำว่าทาโนชิแปลว่าสนุกสนาน แล้วก็มีอีกคำหนึ่งอยู่ในบทเดียวกันเลยค่ะ แปลว่าสนุกก็คือโอโมชิโรย ไลฟ์ในคืนนี้เราจะมาดูความแตกต่าง แล้วก็ทำแบบฝึกหัดทบทวนความเข้าใจกันค่ะ เรามาดูทาโนชิทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ เขาแปลว่าสนุกสนานค่ะ หรือเราจะแปลสั้นๆว่าสนุกแค่นี้ก็ได้นะคะ เขาใช้งานยังไง เขาใช้พูดถึงความรู้สึกของผู้พูดที่ผ่านการทำกิจกรรมใดๆ ที่ตัวเขารู้สึกสนุกค่ะ keyword ของคำว่าทาโนชิคือผู้พูดลงมือทำอะไรสักอย่างค่ะ ลงมือทำกิจกรรมนั้นๆแล้วตัวเขารู้สึกสนุกค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่าทาโนชิกันค่ะ ตัวอย่างแรก日本語の勉強はいつも楽しいですการเรียนภาษาญี่ปุ่นน่ะสนุกเป็นประจำเลย การเรียนภาษาญี่ปุ่นน่ะสนุกเสมอเลย ก็คือผู้พูด เขาได้เรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นค่ะ ลงมือทำกิจกรรมนี้ แล้วกิจกรรมนี้ก็ทำให้ตัวเขารู้สึกสนุกสนาน enjoy ค่ะ ตัวอย่างที่สอง友達と話すのは楽しいですการพูดคุยกับเพื่อนน่ะสนุกจัง ก็คือเขาทำกิจกรรม พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเมาส์มอยกับเพื่อนค่ะ แล้วกิจกรรมเนี้ยก็ทำให้ตัวเขารู้สึกสนุก หรือตัวอย่างที่สามค่ะこの仕事は大変だけど楽しいงานนี้น่ะมันเหนื่อยยากลำบากลำบน แต่สนุก ก็คือผู้พูดได้ลงมือทำงานค่ะ พอทำงานนี้แล้วถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยยากลำบากลำบน แต่กิจกรรมเนี้ยก็ทำให้เขารู้สึกสนุกค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของโอโมชิโรยกันบ้างค่ะ โอโมชิโรยเนี่ยมีคำแปลที่หลากหลายมากกว่าทาโนชินะคะ เขาแปลว่าสนุก แล้วนอกจากนี้เขาก็แปลว่าตลกได้ด้วยค่ะ แปลว่าน่าสนใจก็ได้ หรือจะแปลว่าแปลกก็ได้ค่ะ แต่ไลฟ์ในคืนนี้ขอโฟกัสคำแปลว่าสนุกเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าสนุกของโอโมชิโรยเขาแตกต่างจากสนุกของทาโนชิยังไงค่ะ แล้วโอโมชิโรยใช้งานยังไง ใช้พูดถึงคนที่สนุกค่ะ พูดถึงสิ่งของที่สนุก พูดถึงเหตุการณ์ที่สนุก หรือจะพูดถึงสถานที่ที่สนุกก็ได้ค่ะ หมายความว่าโอโมชิโรยจะโฟกัสไปที่คนที่เราพูดถึง เขามีลักษณะเป็นคนที่สนุกสนาน โฟกัสไปที่สิ่งของสถานที่หรือเหตุการณ์ที่มันมีความน่าสนุกค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่าโอโมชิโรยกันนะคะ ตัวอย่างที่สี่ ยามาดะซังวะโอโมชิโรยฮิโตเดสเนะ คุณยามาดะเนี่ยเป็นคนสนุกเนาะ ตัวอย่างนี้เป็นการพูดถึงคนที่ชื่อคุณยามาดะค่ะ ว่าเขามีลักษณะเป็นยังไง เขาเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง เป็นคนจอยๆ เราอยู่ด้วยแล้วเราก็มีความสุขตามไปด้วยค่ะ ตัวอย่างที่ห้าこの映画はとっても面白かったภาพยนตร์เรื่องนี้น่ะสนุกมากเลย เป็นการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่เขาไปดูมา เรื่องที่เขาพูดถึงว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มีความน่าสนุก หรือตัวอย่างที่หก先生の話はいつも面白いですคำพูดของคุณครู เรื่องเล่าของคุณครู หรือเรื่องราวของคุณครูน่ะ สนุกเสมอเลยนะ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการพูดถึงคำพูดของคุณครู เรื่องเล่าของคุณครู หรือว่าเรื่องราวของคุณครูค่ะ ว่ามันเป็นเรื่องที่สนุก สรุปความแตกต่างของสองคำนี้แบบสั้นๆนะคะสำหรับทาโนชิคือผู้พูดได้ลงมือทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง แล้วกิจกรรมนั้นน่ะทำให้เขารู้สึกสนุกค่ะ ส่วนโอโมชิโรยจะไปโฟกัสที่คน สิ่งของสถานที่หรือเหตุการณ์ที่มันมีความน่าสนุกค่ะ ทีนี้เราไปทำแบบฝึกหัดทบทวนความเข้าใจกันค่ะ ว่าถ้าเราเจอประโยคแบบนี้ เราจะเลือกใช้ทาโนชิหรือใช้โอโมชิโรย มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ เขาให้มาสองประโยค ประโยคแรกบอกว่า 昨日鬼滅の刃というアニメを見ました。とってもจุดจุดจุด เมื่อวานฉันดูการ์ตูนแอนิเมชันที่ชื่อเรื่องว่า คิเมสึโนะไยบะมานะ สนุกมากเลย คิเมสึโนะไยบะ ภาษาไทยก็คือดาบพิฆาตอสูรนะคะ แล้วก็อีกประโยคนึงเขาบอกว่าโคโนะอนิเมโอมิรุเบกิเดส เธอควรจะดูแอนิเมชันเรื่องนี้นะ โทเทโมจุดจุดจุด มันสนุกมากเลย ช่องว่างที่หนึ่งเราจะเลือกคำไหนไปเติมดีคะ แล้วช่องว่างที่สองล่ะ เราจะเลือกคำไหนไปเติมดี ข้อความแรกอีกทีหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวานฉันดูการ์ตูนแอนิเมชันที่ชื่อเรื่องว่าดาบพิฆาตอสูรมานะ สนุกมากเลย เขาไปทำกิจกรรมการดูการ์ตูนแอนิเมชันมาค่ะ แล้วการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกสนุก ดังนั้นช่องว่างของประโยคแรกเราจะเติม ทาโนชิค่ะ ทีนี้ความรู้สึกมันเกิดขึ้นเมื่อวาน เกิดขึ้นและจบลงไปแล้ว เราก็เลยจะต้องผันทาโนชิเป็นรูปอดีตไปด้วย นั่นก็คือทาโนชิคาตะ แล้วประโยคที่สองเขาก็แนะนำคู่สนทนาค่ะว่า คุณควรจะไปดูการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้นะ มันสนุกมากเลย เป็นการบอกว่าการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้มันสนุกมากเลย พูดถึงแอนิเมชันเรื่องนี้ พูดถึงของสิ่งนี้ค่ะ ดังนั้นช่องว่างที่สองเราจะเติม โอโมชิโรยค่ะ ช่องว่างที่สองเราใช้รูปปัจจุบัน โอโมชิโรย เพราะว่าความสนุกสนานของการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้มันยังคงเป็นปัจจุบันค่ะ มันยังคงสนุกสนานของมันอยู่เสมอ ข้อสองค่ะ私は子供と一緒に公園でจุดจุดจุด時間を過ごしましたฉันใช้เวลาที่สนุก ที่สวนสาธารณะด้วยกันกับลูก ผู้พูดกับลูกทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ดังนั้นข้อที่สองเราจะเลือก ทาโนชิ ข้อสามこのコメディ番組はいつもจุดจุดจุดですรายการคอมเมดี้รายการนี้น่ะ สนุกเสมอเลยนะ รายการตลกรายการนี้น่ะสนุกเป็นประจำเลย ข้อที่สามเขาพูดถึงรายการ comedy รายการนี้ค่ะ พูดถึงรายการทางทีวี เราก็จะเลือก โอโมชิโรยค่ะ ข้อที่สี่ยาวนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า ยามาชิตะซังวะโทเทโมจุดจุดจุดเดส彼の冗談はいつも私たちを笑わせますคุณยามาชิตะน่ะสนุกมาก เรื่องล้อเล่นของเขาน่ะทำให้พวกฉันหัวเราะได้เสมอเลย ข้อที่สี่เขาพูดถึงคนคนนี้ค่ะ คุณยามาชิตะว่ามีลักษณะเป็นคนที่สนุกสนาน คำพูดจาล้อเล่นของเขาทำให้พวกเราเนี่ยหัวเราะได้เป็นประจำ ทำให้พวกเรายิ้มได้เป็นประจำ เมื่อพูดถึงคนคนนี้เราก็จะเลือกโอโมชิโรยค่ะ ข้อห้าいろいろな国の料理を作るのはจุดจุดจุดですการทำอาหารของประเทศต่างๆน่ะสนุกจัง ข้อนี้พูดถึงการทำอาหารค่ะ การได้ลงมือทำกิจกรรมนี้ทำให้ผู้พูดรู้สึกสนุก ดังนั้นเราก็จะเลือกคำว่า ทาโนชิ ข้อที่หกค่ะ私は先週友達とจุดจุดจุดเทมาพากุนิอิตะ ฉันน่ะสัปดาห์ที่แล้วไปสวนสนุกที่สนุก กับเพื่อนมานะ เป็นการพูดถึงสวนสนุกแห่งนี้ค่ะ เทมะภากุแปลว่าสวนสนุกค่ะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆดิสนีย์แลนด์หรือไม่ก็ Universal Studio นะคะ เป็นสวนสนุกที่มันสนุกค่ะ พูดถึงสถานที่เราก็จะเลือกโอโมชิโรย ข้อที่เจ็ดค่ะ友達とおしゃべりしてとってもจุดจุดจุดเมาส์มอยกับเพื่อนสนุกมากเลย พูดคุยกับเพื่อนสนุกมากเลย เขาทำกิจกรรมนี้กับเพื่อนค่ะ แล้วกิจกรรมนี้ทำให้เขารู้สึกสนุก ดังนั้นเราก็จะเลือก ทาโนชิ ถ้าการพูดคุยนี้จบลงไปแล้ว ความรู้สึกเกิดขึ้นและจบลงไปแล้วก็ผันเป็นอดีตไปค่ะ ทาโนชิคัตตะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่แปด เขาให้ประโยคมาสั้นๆแค่นี้เลย นิฮงโกวะ จุดจุดจุด เดส ภาษาญี่ปุ่นน่ะ สนุกนะ เราจะเลือกคำไหนดีคะ เราจะเลือก ทาโนชิ แล้วเราก็จะเลือก โอโมชิโรย ได้ทั้งสองคำเลยค่ะ ถ้าให้ข้อความมาสั้นๆแค่นี้ เราสามารถเลือกได้ทั้งสองคำเลยค่ะ แต่เขาจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะคะ ถ้าข้อที่แปดเราเลือก ทาโนชิ เป็น นิฮงโกวะ ทาโนชิเดส มันก็จะหมายความว่าผู้พูดได้ทำกิจกรรมนี้ไปแล้ว แล้วกิจกรรมนี้ทำให้เขารู้สึกสนุกค่ะ มันก็จะมีความหมายว่าผู้พูดได้เรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นไปแล้ว แล้วการเรียนวิชานี้ก็ทำให้เขารู้สึกสนุก แต่ถ้าข้อที่แปดเราเลือกโอโมชิโรยเป็นนิฮงโกวะโอโมชิโรยเดส มันจะเป็นการไปโฟกัสที่ตัวภาษาญี่ปุ่นค่ะ ว่ามันมีความสนุก หมายความว่ายังไง หมายความว่าวิชาเนี้ยไวยากรณ์มันสนุก มันมีรูปประโยคเยอะแยะมากมายตั้งห้าร้อยรูปประโยค มันมีการผันคำกริยาที่ไม่เหมือนภาษาอื่นด้วยนะ มีการผันคำกริยาตั้งสิบสามรูปแบบแน่ แล้วมันก็มีตัวอักษรตั้งสามแบบ มีทั้งฮิรากานะ คาตาคานะ แล้วก็มีคันจิที่เหมือนตัวอักษรภาษาจีน แต่ไม่ใช่ภาษาจีน สิ่งเหล่านี้ที่สนุกค่ะ ก็หวังว่าไลฟ์ในคืนนี้จะทำให้น้องๆพอเข้าใจความแตกต่างของคำว่าทาโนชิแล้วก็คำว่าโอโมชิโรยที่แปลว่าสนุกนะคะ เดี๋ยวคำว่าโอโมชิโรยยังมีความหมายอื่นๆที่ไปคล้ายกับคำศัพท์คำอื่นอีก เดี๋ยวจะทำไลฟ์ต่อไปอีกนะคะ ก็ฝากน้องๆติดตามด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังอาจจะไม่เข้าใจมากนัก แนะนำว่าให้ลองดูตัวอย่างประโยคเยอะๆค่ะ สักสิบประโยค ยี่สิบประโยค เราก็จะพอมองเห็นว่าลักษณะประโยคแบบนี้คนญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าทาโนชิ ลักษณะประโยคอีกแบบหนึ่งคนญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าโอโมชิโรย เราก็จะพอจับจุดความแตกต่างของสองคำนี้ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่กระต่าย แล้วก็มาแชร์คำตอบกันนะคะ ฝากติดตามไลฟ์ถัดๆไปด้วยนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร สำหรับคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ โอยาสมินาไซ。